สวัสดีครับ ชาวโลก ครับวันนี้ผมอยู่ที่ ปากช่อง นะอยู่ ในป่า ก็อยู่กับเจ้ามะเดี่ยวนะครับม้า เจ้าเล่ แล้วก็ Land Rover นะวันนี้เดี๋ยว บรรยากาศ นะหน้า แคมปิ้งนะครับสไตล์ คาวบอยอเมริกัน นะก็จะนั่ง กองฟางนะครับ แล้วก็ ก่อไฟ นะบรรยากาศรอบกองไฟ นะควันก็กำลังอุยๆมาก็กินหญ้า อร่อยอร่อย นะไม่รู้อร่อยตรงไหน อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะประมาณนะ20หน่อยๆนะผมว่า บรรยากาศไม่ร้อนนะครับ เย็นๆ แต่ใส่เสื้อ แขนยาว นะเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยว มัสกิโต้จะมาเยอะ นะเหม็นควันจังเลย ก็ดีนะครับควันเอาไว้ไล่ยุง นะไล่ยุงไล่แมลงให้กับ เจ้าม้ามันมองไม่เห็นตัวเลยนะเพราะว่า ควันไฟนะก็ได้บรรยากาศนะครับบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง นะสำหรับการ แคมปิ้งนะเหมาะสำหรับการแคมปิ้งนะ แล้วก็ ถ้าดีนะก็ต้องกางเต็นท์แล้วก็ ตอนนี้ก็เอามาครับมาหมดทุกอย่าง นะแต่ก็ว่า เดี๋ยวดู เลิกดูชัยก่อนนะว่าอารมณ์จะได้ไหมถ้าอารมณ์ได้ก็อาจจะค้าง นะดูก่อน นะเพราะว่าวันนี้มาคนเดียว ขากลับก็กลับคนเดียว นะสำหรับหนาวนี้นะผมว่า น่าจะหนาวพอสมควรเพราะว่านี่ช่วง กลางเดือนพฤศจิกา นะอากาศก็เริ่มลง แต่เนื่องจากมีมรสุมก็เลยทำให้ นะ ช่วงหนึ่งนะที่ นะมีบรรยากาศที่เฉอะแฉะนะประมาณ เกือบเดือนนะครับเกือบเดือนที่อยู่กับ มรสุม 2-3 ลูกที่ เข้ามาที่โคราช นะก็ทำให้น้ำในเขื่อน หลายๆเขื่อนตอนนี้ก็ ล้นหลาม นะไม่ว่าจะเป็น มูลบนไม่ว่าจะเป็นลำแซะ หรือ แม้แต่ อ่างซับประดูนะจนถึงเขื่อนคลองไผ่แล้วก็ลำพะเพิง นะปริมาณน้ำเกินร้อยหมด นะช่วงนี้ก็ น้ำท่าในคลองนะสำหรับแถวแถวบ้านเนี่ย เต็มนะครับเต็มคลองหลังจาก เมื่อก่อน นะน้ำไม่มีนะครับน้ำแห้งขอดแล้วก็มีพวกผักตบพวก เศษสวะ ตอนนี้คลองสะอาดนะครับสะอาด เนื่องจาก น้ำพัดพาหมด นะหายหมด โอ้ยแสบตา ก็เดี๋ยวจะอยู่ชื่นชมบรรยากาศนะกับบรรดาสิงสาราสัตว์เยอะไปหมดเลย หมาแมว เก้งกวาง นะก็มีนก เขา นะช่วงเย็นก็ กลับเข้ารัง นะตอนนี้ก็ ทีมงานก็วุ่นวายอยู่กับโรงแคนตัสนะแคนตัส นะกำลัง fever อยู่ช่วงนี้ก็คือเป็น ถ้าพูดก็คือเป็น ตะบองเพชร ตะบองเพชรน้อยนะครับตะบองเพชรน้อยๆ นะ ก็แล้วแต่นะก็ตัดต่อสายพันธุ์ได้นะมีการตอนยอด นะต่อยอด นะเอาพันธุ์นู้นมาผสมนี่นะไม่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับเรื่องนี้เพราะว่าไม่สันทัดก็เลย เล่นไม่เป็น บรรยากาศยามเย็นนะครับ แดด โรยนะครับแดดโรยแล้วก็พระอาทิตย์เริ่ม อัสดงนะครับลงตดใกล้หล่นตุ๊บแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ชายขอบมองไม่เห็นแล้ว นะก็ หลังจากนี้ผมว่านะหลังจากประมาณสัก6 โมงเย็นเนี่ยก็ อากาศน่าจะลง นะเพราะช่วงที่ แสงแดด รับฟ้าลงไปแล้วนะอากาศเย็นก็จะเข้ามาแทน นะเพราะว่าที่นี่เห็นบอกว่าประมาณ20นะอยู่ประมาณ 20-21 องศา ก็เย็นสบายบรรยากาศเย็นสบายครับไม่ถือว่าหนาว แต่อยากเจอนะครับ3 องศาอย่างเงี้ย หนาวไข่ไปเลยอ่ะ วันนี้ก็มาด้วย นะ Land Rover หลังจากที่ไปบูรณะมานิดนึงก็คือดูช่วงล่างนะไปทำช่วงล่างมานะแล้วก็มีปัญหาเรื่องเพลาขาดเพราะว่า ไป นะ ปั่นนะไปปั่นขึ้นเขาขึ้นอะไรจนเพลาขาดก็เลย ไปให้ทีมช่างเขาจัดการมาก็เลย test รถมาก็มา test ไปเรื่อยนะครับเพราะยังไม่มี จุดหมายว่าจะไปไหนก็เลยลอง test ดูก่อนที่จะออกทริปใหญ่ นะก็คือขึ้นเขานะ ก็ ด้วย นะลอง test นะขึ้นเขายายเที่ยงนะแล้วก็ไปในช่วงทางชันนี้ก็ ผ่านนะถือว่าผ่านนะแรงเครื่องก็ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ น่าจะลุยได้นะลุยได้ ทุกหน้าน้ำนะว่าไปนู่น อ้าวเจ้ามาเดี่ยวหายลงไปในป่าแล้ว นามานี่ก็กินทั้งวันนะครับ ให้กินก็กินทั้งวันนะอ้วนจนเป็นหมูแล้วเมื่อกี้พาวิ่งนะครับพาวิ่ง มีการหืดหอบเล็กน้อยเนื่องจากไม่ได้ออกกำลัง นะไขมันน่าจะ เยอะละเดี๋ยว มีเวลาก็ต้องพาเขาออกวิ่งบ่อยๆ นะก็ธรรมดานะในส่วนของม้าคือเขามี พลังค่อนข้างเยอะแต่สัตว์ถ้ากินมากๆก็จะเกิดอาการเหมือนคนนะขี้เกียจ นะมีไขมันเยอะมีอะไรก็ ไขมันก็จะไปทำให้สมองนะไม่ทำงานก็เลยขี้เกียจนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะดูที่ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ เจอกันครับ